รู้หรือไม่ ภาคอีสานก็มีพระธาตุสำหรับคนเกิดปีจอ ที่ไม่ต้องเดินทางไปขอพรกันถึงจังหวัดเชียงใหม่ และที่สำคัญมีมานานกว่า 300 ปีแล้ว ปกติแล้วคนที่เกิดปีจอที่ต้องการขอพรพระธาตุจุฬามณี เพื่อความเป็นสิริมงคลสักครั้งในชีวิต จะต้องเดินทางไปสักการะขอพร พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี ที่วัดเกตการาม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตามพุทธประวัติกล่าวไว้ว่า พระเกศแก้วจุฬามณีเจดีย์นั้นอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ประดิษฐานพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ และด้วยที่พระธาตุเจดีย์องค์นี้ มนุษย์เราไม่สามารถเดินทางไปถึงได้ จึงได้มีการบูชาพระเจดีย์ที่วัดเกตการาม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีชื่อพ้องกับพระเกศแก้วจุฬามณีเจดีย์แทน แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าในภาคอีสานของเราก็มีเจดีย์ขนาดเล็กที่สร้างเป็นองค์แทนพระธาตุจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แอบซ่อนอยู่ในพระอุโบสถกลางน้ำอายุกว่า 300 ปี ที่วัดหมื่นไวยอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา แนะนำเลยว่าใครที่เกิดปีจอแล้วกำลังมีสิ่งติดขัดในชีวิตทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ไม่ราบรื่น ให้ลองมาขอพรกับพระธาตุประจำปีเกิดสักครั้ง เพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ขอให้คนที่เกิดปีจอทุกคนโชคดีค่ะ